อย่ามัวนอนตื่นสาย ก็อย่าได้อายทำกินอย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่าไปนอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุขก่อนหามอย่าพร่ำกอดธรรม อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี ก็อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าคลาดเกลาเมื่อเรามีทุกข์ อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าไปพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ระบือเกียรติเกรียงไกรในสยาม สมญานามนักสู้ผู้กล้าแข็ง สละชีพยอมพลีชีวินแม้สิ้นแรง ดาบกวัดแกว่งยืนหยัดสู้ศัตรูไทย ทหารเอกเฉกเช่นเงาพระเจ้าตาก เป็นคู่ยากคู่รุกรบจบสมัย วีระบุรุษสุดกล้าพระยาพิชัย สถิตในใจทุกดวงของปวงชน เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เมืองรางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักย์ใหญ่ของโลก ผืนแผ่นดินถิ่นป่าสายธาราภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา ศาสตร์ของพระราชา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานต่อยอด เอาไว้ให้กับลูกหลาน วัดของโยม จะดีมีหลักมีฐานก็เพราะชาวบ้านเขาช่วย ชาวบ้านจะมีความสุขจะมีความสวยจะรวยจะรอดเพราะมีวัดขัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็จะอำนวยชัย ต่างก็ช่วยกันมาช่วยกันไปสุขใจ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระประถมบรมราชโองการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2562 ได้น้อมนำมาให้ศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังกัน ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระพระสังฆาธิการทุกรูป ก็ขอความเจริญในธรรมแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ท่านผู้นำหมู่บ้านประธานชุมชน พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่พ่อกำนันแม่กำนันท่านสารวัตรประธานชุมชนอต.อบต.อสม.สท.ท่านผู้ช่วย พร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกหลานนักเรียนนักศึกษา ชาวนาชาวไร่ชาวสวนของเรา เอาหลายคนหลายท่านเลยทีเดียวนะเข้ามาทักทายเข้ามาชื่นมาชมมาเชียร์ <laughs> บางทีอาจจะมาแช่งบ้างก็ได้ <laughs> มันเป็นโลกธรรม มีสุขก็ต้องมีสุขมีสุขมีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเป็นธรรมดานะ โมทนาบุญโยมพี่เล็ก คุณโยมพี่โอ๊ตนะท่านผู้ช่วยลีดาวรอยลูกจิราพรท่านผู้ช่วยสา ท่านผู้ใหญ่สืบอินสืบท่านนายกนะ แล้วก็มีคุณโยมพี่อ้อมโยมยุพินแล้วก็อะไร แม่ติ๋มคงฟัก ลูกจารุวรรณแล้วก็ลูกจุธามาศผ้าไทย ลูกกิษณา หลายๆคนแล้วกันเนาะ เข้ามา ลูกทับทิมด้วย <laughs> วันนี้ก็ เข้ามาสู่วันที่13ของเดือน กุมภาพันธ์แล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน แห่งความรัก วาเลนไทน์ นี่ก็ลูกเกสรมีอัดมั่นจากระยองชลบุรีไปทำงานกันที่นู่นโมทนาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกพนาวันอ่วมอำเข้ามาฟังเทศฟังธรรมทุกเช้าทุกค่ำ ก็ถือว่าเป็นการตักตวงเก็บเกี่ยวบุญ บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางใจบุญกราบบุญไหว้ก็เข้าทางมือ สรุปแล้วก็รวมอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละนะ โยมแม่ติ๋มคงฟัก เดี๋ยววันสองวันนี้จะไปกรุงเทพนะไปหาลูกสาวนะ ฝากของดีไปให้ด้วยขึ้นบ้านใหม่ ย้ายที่ทำงาน <laughs> เอาญาติโยมศรัทธาสาธุชน คุณโยมหมอต้อยนะซอย16นะหมอต้อยซอย16รัตดาสุวรรณสิงห์ ลูกกิษณาจากเชียงรายโมทนาบุญสาธุ ญาติโยม นะ วันหนึ่งก็บอกว่าหายใจเข้าก็ให้มีประโยชน์ หายใจออกก็ให้มีประโยชน์ หายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ขอให้รู้ คุณโยมแม่มนชิตามโนปานสาธุบุญรักษานะจ๊ะ ทำไมต้องหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ มันสำคัญ จะไปหายใจทิ้งไปวันๆหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธหรือว่าหายใจเข้าพุทโธหายใจออกพุทโธก็ได้ แปลว่า รู้แล้ว ตื่นแล้วเบิกบานแล้ว ที่เราเป็นพุทธะนี่เพราะเราได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้แล้วตื่นแล้วเบิกบานแล้วญาติโยม บุคคลที่รู้แล้วตื่นแล้วเบิกบานแล้วเนี่ย ก็จะไม่ทำความชั่ว จะประกอบความดี จะมีใจผ่องใส แต่ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เป็นพุทธะ เรายังเป็นไสยะอยู่ เราก็เป็นผู้หลับ <laughs> ที่เขาเรียกว่าไสยศาสตร์ ศาสตร์แห่งผู้หลับ ผู้ไม่ยอมตื่น <laughs> พุทธศาสตร์หมายถึงศาสตร์ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานญาติโยม ฉะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลาย เมื่อเรา รู้อย่างนี้ ได้ครูบาอาจารย์ลูกเต่าวับวาบจากสี่แยกบ้านชำบอนศาลคู่บุญบารมีตลาดพ่อทองดีสี่แยกชำบอน ใกล้จะเปิดตัวแล้ว ตอนนี้ก็ทำการขัด ทรายล้างที่พื้นศาลคู่บุญบารมีที่บอกบุญญาติโยมเข้าไว้ เดี๋ยวเราจะทอดพระป่ากันในวันที่13มีนาคมนะวันอาทิตย์ จับจองกันนะคนละช่องละช่อง <laughs> ตารางเมตรละ500บาท ก็ทั้งหมด400ตารางเมตรด้วยกัน ก็มาจับมาจองเป็นเจ้าของกันลูกจุฑามาศนี่จองมา2ตารางเมตรแล้วคุณโยมสุทัศน์20ตารางเมตรนะโยมนะ อโมทนาบุญ ช่างสมนึกเมฆทูปด้วย โมทนา วันนี้ก็ทำซะ อย่าให้วันและก็เวลา มันล่วงเลยเปล่าไป ลูกอุไรพรหมจันทาอโมทนาบุญด้วย จงเป็นพุทธะเสียก่อนที่เราจะตาย พระเอก ที่แสดง เรื่องพระพุทธเจ้า ได้เข้ามาบวชที่ประเทศไทยที่วัดท่าทอง วัดท่าทอง เขาก็มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นดินแดนถิ่นเกิดนะอินเดียเนี่ย เป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสถานที่ได้เผยแผ่หลักธรรมไปทั่วประเทศนะ แต่ว่าคนอินเดียก็ประมาณ100 ล้านกว่าคนนะที่นับถือพระพุทธศาสนา ประเทศอินเดียมีประชากรมากกว่า 1,400 ล้านคน ข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลที่สามารถอ้างอิงได้นะประมาณ100 กว่าล้าน ที่นับถือพระพุทธศาสนาอยู่ นอกนั้นอีกประมาณ 1,300 ล้านก็ นับถือตามความเชื่อของตน แต่ประเทศไทยของเราเนี่ย เราคลอดออกมาก็ใส่ทะเบียนใบเกิดไว้เลยว่านับถือพระพุทธศาสนาตามพ่อตามแม่ ก็เป็นการนับถือ ในการใส่เข้าไว้ในทะเบียนบ้าน แต่ความเป็นพุทธะที่แท้จริงเนี่ย คุณโยมแม่บุญมีราวน้อยเมื่อวานร่วมทำบุญสร้างระฆังมา500 บาทโมทนาบุญนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะได้ละครบละ 25,000 ก็บอกบุญไปนะ คุณโยมธัญพัฒน์จากกรุงเทพมหานครคุณสมยศสมบทจันเติมต่อ จากหมู่ที่1บ้านนาอิสางตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธินะ จะเป็นนักบริหารที่ดีเนี่ยต้องมีสมาธิ และมีจิตใจ เมตตา ต้องเก็บอารมณ์นะ ทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใส เราก็จะสามารถมองกว้างมองไกลมองลึกมองตื้นได้หมดนะ โมทนานี่นั้นการเป็นพุทธะของพวกเรา มันจะต้องเป็นด้วยจิตวิญญาณไม่ได้เป็นด้วยปาก <laughs> เป็นด้วยจิตวิญญาณก็คือว่า มีอุดมการณ์ในการเป็นพุทธะ ละชั่วทำดี ท่านรองเสริมสิริเยาวภักดิ์กราบนมัสการหลวงพ่อสาธุจ้ะ อยู่กับสวนสบายๆมีลูกพระเป็นพระ ที่ได้ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในลูกวรัยพันธ์แก้วกุลศรีน่าจะอยู่แถวไหนเนี่ยไผ่ล้อมหรือเปล่านะแก้วกุลศรี คุณโอภาสวรัยพันธ์แก้วกุลศรีอโมทนาบุญนะ เมื่อเราเป็นพุทธะแล้วเนี่ยญาติโยมมันดียังไงครับ ก็บอกว่าเป็นพุทธะแล้วก็จะไม่ทะเลาะกัน เป็นพุทธะแล้วก็จะไม่เบียดเบียนกัน เป็นพุทธะแล้วจะไม่โหดร้ายเป็นพุทธะแล้วจะไม่ทุจริตเป็นพุทธะไม่คอร์รัปชัน เป็นพุทธะไม่ติฉินนินทาว่าร้ายเป็นพุทธะไม่อิจฉาริษยา เป็นพุทธะแล้วไม่ทุกข์ <laughs> เป็นพุทธะแล้วไม่จน เป็นพุทธะแล้วไม่ลำบาก โอ้ เป็นพุทธะนี่ดีหมดเลยเหรอ จริงเดี๋ยว <laughs> นะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้น คนในโลกทั้งโลกเนี่ย 7,000 กว่าล้านคนเนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะ ทุกคนก็อยากจะเป็นพุทธะ ค่อยๆขยายความเป็นพุทธะไปทั่วโลกโดยเฉพาะแถบยุโรปแถบตะวันตก เขาไม่ได้เปลี่ยนศาสนาจากศาสนาคริสต์จากอิสลามจาก ซิกฮินดูหรือวัฒนธรรมอะไรต่างๆเมื่อเขาได้มาศึกษาแล้วเนี่ย เขาเห็นว่าการเป็นพุทธะนั้น เป็นการได้สร้างสันติสุข สร้างสันติภาพเสรีภาพให้แก่มวลมนุษยชาติ ในการที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างดีมีความสุข เป็นพุทธะแล้วไม่ต้องไปสร้างระเบิดปรมาณู เป็นพุทธะแล้วไม่ต้องไปสร้างระเบิดนิวเคลียร์ เป็นพุทธะแล้วไม่ต้องมีกองทัพ <laughs> มีกองทัพเดียวก็คือกองทัพธรรม กองทัพธรรมไปอยู่ที่ไหนก็สร้างสันติภาพสร้างสันติสุขให้แก่โลก กองทัพธรรมไม่เคยไปเบียดเบียนเข็นฆ่าผู้ใดใครผู้หนึ่งไม่ไปแย่งไปชิง ไม่ไปตบตีวิ่งราวอะไรต่างๆฉะนั้นเนี่ยก็จงน้อมความเป็นพุทธะเข้ามาอยู่ในใจของเรา อย่างแท้จริงด้วยจิตวิญญาณด้วยอุดมการณ์นะ ใครที่ยังเป็นทุกข์อยู่ ใครที่ยังอิจฉาริษยาตาร้อนใครที่ยัง ติฉินนินทาว่าร้าย ใครที่ยัง เป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย <laughs> แสดงว่าความเป็นพุทธะของเรามีน้อย เป็นพุทธะได้ 10% ก็มีความสุขได้ขนาดนั้น ถ้าเป็นพุทธะได้ 100% แล้วขจัดทุกข์ได้เลยเป็นอริยะบุคคล นะเขาเรียกว่าเสรีอริยะ ประเทศอริยะหรือ ภพชาติของพระศรีอริยะเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรนะ ก็จะมีความเมตตาต่อสัตว์โลก อยู่กันด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยการทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจ ลูกพนาวันอ่วมอ่ำลูก นงรักอ่อนคง ลูกสมพรอ่ำทองนะอโมทนา เรามีสามีภรรยาก็ขอให้เป็นพุทธะต่อกันญาติโยม จะมีความสุขอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะ คุณครูพัชรีชูช่วยเมื่อวานไปเยี่ยมเยียนซุ้มของตำบลนายาง อบต.นายางพี่น้องชาวนายางได้ไป แสดงบุตรนะเป็นการบ่งบอกวิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีของคนตำบลนายางนะ ให้กับพี่น้องในงานหลวงพ่อโตนมัสการหลวงพ่อโตประจำปีนะโมทนาบุญด้วย เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีของท่านนายกนะ ท่านนายกก็เป็นคู่บุญบารมีของคุณครูคุณครูก็เป็นคู่บุญบารมีของท่านนายกอโมทนา ลูกปูนนิ่ม สาธุเจ้าค่ะ วันนี้ก็ฝาก เรื่องของความเป็นพุทธะ ให้กับพี่น้องประชาชนญาติโยมนะ รู้ตื่นเบิกบาน รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ทุกข์ รู้ซะ รู้แล้วทำไมตื่น ตื่นก็คือจะไม่ได้หลับเราหลับไหลลุ่มหลงโง่เขลาเบาปัญญาตื่นแล้ว ตื่นแล้วรู้ตัวแล้ว นะไม่หลับไม่ไหลไปตามกระแสค่านิยมโน่นนี้นั้นนะ มีความตื่นตัวตื่นใจตื่นสติสม่ำเสมอ นี่เรียกว่าตื่น เบิกบานก็คือมีจิตใจผ่องใสเบิกบานประกอบด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมมุทิตาธรรมอุเบกขาธรรม มีจิตใจที่ปราศจากอคติที่ปราศจากกิเลสจากกิเลสทั้งสามกองจากตัณหาทั้งสามกองนะ จิตใจเบิกบานนะ คุณโยมนิจรันชื่นชอบนะโมทนาสาธุด้วยกราบสาธุเจ้าข้าหลวงพ่อนะ ฉะนั้นอย่าเป็นพุทธะเพียงเฉพาะในทะเบียนบ้านนะ ต้องเป็นพุทธะด้วยอุดมการณ์เป็นพุทธะด้วยจิตวิญญาณของเรา อย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะ โมทนาบุญด้วยสำหรับในวันนี้นะกับศรัทธาพ่อศรัทธาแม่ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเลยนะก็ขออนุโมทนา กับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เอาวันนี้ก็มี คณะท่านเจ้าภาพมาร่วมบูชาธรรม ก็มีคุณโยมท่านสท.บรรเทาคำตา100 บาทคุณโยมพี่แต๋วแตงเรือง100 บาทและก็คุณโยมมาลัยแสนแปลง100 บาทคณะกรรมการวัดนาโปร่ง คุณโยมแม่แอลยนสิริ วัดพระยืนและก็คุณโยมแม่ฝอยเนาะ เขาแก้วอีก500อีก50 บาทขออนุโมทนาสร้างระฆังร่วมด้วยช่วยกัน ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญในกุศล ทยอยทำบุญกันมาจนครบนั่นแหละเดี๋ยวหลวงพ่อไปบันทึกรายชื่อลงสมุดก่อน แล้วก็จะได้มาประกาศประชาสัมพันธ์ให้ได้รับรู้และก็ได้รับทราบกัน ก็ประกาศข่าวงานนิดนึงนะ วันที่16นี้ก็ไปกันที่วัดใหญ่ท่าเสานะโยมพ่อปอป๊อกประกาศประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว ส่วนวันที่26กุมภาพันธ์นั้นทางกรมอาชีวศึกษาพร้อมด้วยสถาบันอาชีวการศึกษาทั่วประเทศนะ ก็จะได้ร่วมกันทอดพระป่าที่วัดดอยท่าเสา ในวันเสาร์ที่26เดือนกุมภาพันธ์จะถึงอีกไม่กี่วันนี้แหละนะโยมนะ ก็ไปร่วมบุญกุศลกันใครจะนำโรงทานมาเลี้ยงอาหาร ก็ขอเจริญพรนะแจ้งความประสงค์กับทางวัดเนาะอันนี้มีโรงทานนะในวันที่26วันเสาร์ที่26กุมภาพันธ์จะถึงนี่แหละเนาะ แล้วก็ วันอาทิตย์ต้นเดือนนะมีนาคมนะวันอาทิตย์ที่6มีนาคม ก็ร่วมกิจกรรม ตลาดไทยย้อนยุคลานชุมชนคนพอเพียงวัดดอยท่าเสา ชุมชนคุณธรรมพลังบวรร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ก็จัดงานเช่นเดิมนะตอนเช้า 9:09 น.ก็มีพิธีในการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เวลา 9:39 น.มีพิธีในการ บวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณ เวลา 10:39 น.ก็ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ จำนวน9วัดและก็99รูปด้วยนะโยมนะ นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมร้านค้าชุมชน ของดีของอร่อยอร่อย จากหมู่บ้านจากชุมชนต่างๆได้มาจัดจำหน่ายมีผักไม้ไส้ย่ามีของพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองมีของดีแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนเป็นเสื้อผ้าแพรพันเครื่องจักสาน ผักไม้ไส้หญ้าต่างๆเป็นผักปลอดสารพิษปลูกเองกินเองนะโยมนะ แล้วก็จะมีการแสดงบนเวที ในอาทิตย์นี้ก็จะมีการประกวดนักร้อง ประจำชุมชนนะชุมชนไหนจะส่งเข้ามาแข่งขัน ก็ส่ง ทั้งทีมเลยนักร้องหนึ่งคนนะและ ก็จะมีแดนเซอร์หรือหางเครื่อง อีกประมาณ5หรือ7ท่านนะเดี๋ยววันที่17นี้ก็จะประชุมกัน ก็บอกเกริ่นๆเขาไว้ก่อนก็จะมีการแสดงนอกจากนั้นก็จะมีเวทีเปิดนะ ให้ผู้มีความสามารถนะสามารถในการแสดงนะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาแสดงออก และโดยเฉพาะก็จะมีเวทีสำหรับเสวนาเรื่องของความพอเพียง ใครมีองค์ความรู้ทางด้านความพอเพียงก็มาแชร์นะ มาแชร์กันมาช่วยกันนะโยมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการทำธุรกิจโน่นนี่นั่นต่างๆนานาก็ตามที่เราใช้หลักธรรม เรื่องของความพอเพียงเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเอาไปใช้ในการประกอบธุรกิจ ประกอบสัมมาอาชีพของเราได้ประสบความสำเร็จอย่างไรก็เอามาแชร์ ให้กับพี่น้องเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาก็จะได้น้อมนำเอาไปใช้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไข ในการที่จะดำเนินชีวิต ให้ถูกทางถูกธรรมถูกต้องนะตามหลักความพอเพียงที่ว่า ชุมชนคุณธรรมนะ ชุมชนน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพอเพียง เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะ วันนี้ก็ขอโมทนาสาธุนะ แล้วก็ไปโน่นเลยคราวนี้ก็วันที่13วันอาทิตย์ที่13มีนา ก็มีการ ทอดพระป่าที่ศาลคู่บุญบารมีโดยท่านอดีตแม่ทัพภาคที่3คุณโยมพ่อ สิริทิวพันธ์อดีตแม่ทัพก็จะมาเป็นประธานในการทอดพระป่ามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราเป็นที่ปรึกษา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนต่างๆพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนเอกชน ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการทอดพระป่าในคราวครั้งนั้นด้วยนะศาลคู่บุญบารมีของเราก็จะได้เสร็จ เรียบร้อยในปีนี้ก็ยังขาดงบประมาณอีก 910,000 บาท <laughs> ตามที่ได้คิดเขาไว้นะ 910,000 บาทในการ ทำพื้นทำรั้วแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ทำพิธีในการเฉลิมฉลองเปิดงานนะโยมเนาะ วันนี้ก็ขอโมทนาบุญนะกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเลย หมดเวลาแล้ว ก็จะพยายามไม่กินเวลาท่านปอป๊อกนะ <laughs> จะได้ตรงต่อเวลาเนาะ วันนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จิตใจผ่องใสสุขภาพอนามัยแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
มีนางชวนฟังหยุดยั้งอารมณ์ฟุ้งซ่าน พุทธังธัมมัง สังฆังแววดังกังวาน